นี่พ่อแม่พี่น้องนะวันนี้เราก็จะมา ให้ขุดกะเพราป่านะมันก็จะขึ้นตามเนี่ยพงหญ้าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะขึ้นตามหญ้าตามอะไรเนี่ย ข้างๆเริ่มแห้งแล้วเนี่ยดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวเราต้องเด็ดดอกทิ้ง เพราะว่าต้นเขาจะได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ถ้าเขาออกดอกก็คือเขาจะตายไวนะอันนี้ก็โอเคนะฮะ ใบเขาจะเล็กๆแล้วก็มีความฉุนเฉียวนะครับ โอเคนะฮะ นะครับพอเราขุดเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กระถาง นะครับใส่กระถางแบบนี้นะครับเตรียมตัวส่งนะครับแบบนี้เลยนะครับ ท่านไปถึงท่านก็ปลูก ได้เลยนะครับโอเคนะฮะ